สวัสดีครับ X-Max เข้าใหม่ปี สองพันสิบเก้า ชุดสีทำมาเรียบร้อยนะครับผม สวยๆ กิ๊บๆนะครับ สีเทาเคยอนนะครับ อ่ะ มาดูของแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่ง T-Speed สวยๆ นะครับ ชุดสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปาดเบาะเรียบร้อยนะครับ ดูชุดสี เทาเคยอนนะครับ สวยๆเลย ท่อแต่ง Aka นะครับ โชคหลังโอลินงานเทียบนะครับ ย้ำว่างานเทียบนะครับ สวยๆนะครับ ใครตามหา X-Max ตอบโจทย์นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ทางร้านเครื่องเดิมทุกคันนะครับ เต็มที่ไล่ข้างนะครับ สวยๆกิ๊บๆคันนี้ เทาเคยอนโคตรสวยรถมือเดียวนะครับ อ่ะ มาดูเลขไมล์นะครับ ปลอกแฮนด์เดโทน่านะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้น การันตีไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ โคตรสวย ชุดสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สวยๆเลย ใครตามหา X-Max นะครับ สวยๆ คันนี้ โอเค สวัสดีครับ